สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือปปท.เขต 8 จัดการประชุมบูรณาการส่งเสริมธรรมาภิบาลในหน่วยงานภาครัฐเชิงรุก ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฝ่ายการเมือง และฝ่ายข้าราชการประจำจังหวัดระนอง เป้าหมายเพื่อลดปัญหาการทุจริตในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อบูรณาการส่งเสริมธรรมาภิบาลในหน่วยงานภาครัฐเชิงรุก ภายใต้โครงการขับเคลื่อนระบบเฝ้าระวังการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐ โดยมีนายเอกชัยเกษมสุขทวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการปปท.เป็นประธานในพิธี และได้รับเกียรติจากนายสุพจน์ผู้เกียรติขจร รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง กล่าวต้อนรับและนำเสนอแนวทางมาตรการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตของจังหวัดระนอง พร้อมด้วยทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ทั้งนี้สำนักงานปปท.ให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างธรรมาภิบาลภาครัฐ เพื่อป้องกันการทุจริต โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีแผนการดำเนินการไปทั่วประเทศและครอบคลุมทุกจังหวัด